สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พลังศรัทธาในช่วงของเปิดบ้านเปิดชีวิตคนดังครับเราจะมาพูดคุยกับผู้จัดละครมือทองสร้างผลงานไว้มากมายทีเดียวนะครับพร้อมเราไปพูดคุยกับเขากันครับคุณธีรภาพสุขกันตะหรือมาดามเป็ดครับสวัสดีครับพี่เป็ดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ
ถามผลงานล่าสุดเลยครับเป็นยังไงครับตอนนี้
ผลงานล่าสุดที่จะออกอากาศคือวันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 นี้ก็คือละครมนตราฟ้าฟื้น ทางช่อง 7 HD ครับ
คาดว่าเสียงตอบรับจะเป็นยังไงครับ
ก็หวังว่ามันจะดีอะนะก็หวังว่ามันจะดี
ครับ
เพราะทางช่องเองก็คาดหวังว่ามันอาจจะช่วยทำให้สถานการณ์ปัจจุบันมันดีขึ้น อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผลงานที่ผ่านมาที่ทำให้พี่เป็ดเนี่ยรู้สึกภูมิใจ
รู้สึกภูมิใจทุกเรื่องที่ทำนะ อาจจะแรกๆ2เรื่องแรกมันยังแบบ เหมือนเราจับทางตัวเองยังไม่ได้อะครับ มันก็จะเกิดปัญหานู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย แต่หลังจาก นั้นเนี่ยเรื่องที่3 4 5 6 7อย่างเงี้ย มันก็จะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น มันก็พัฒนาครับ เหมือนคนเราแหละ เราอยู่กับงานไหนบ่อยๆ มันก็จะทำให้ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองโดยธรรมชาติ
การเป็นผู้จัดละคร มีความยากง่ายยังไงในฐานะคนทำงาน
จริงแล้วผู้จัดละครเนี่ย คนก็อาจจะมองว่า สวยงาม อุ้ยคงสบายอะไรอย่างเงี้ย พี่เชื่อว่าผู้จัดแต่ละคนก็คงไม่เหมือนกัน
ครับ
วิธีทำงานก็ไม่เหมือนกัน วิธีคิดก็ไม่เหมือนกัน ส่วนตัวพี่เองเนี่ย ถือว่า พี่พยายามทำทุกแทบจะทุกตำแหน่ง เพื่อจะได้รู้ว่าปัญหามันคืออะไร อาจจะไม่ต้องถึงไปเสิร์ฟน้ำอันนั้นก็เป็นหน้าที่ของสวัสดิการ
ครับ
จริงแล้วมันของพี่ทำเนี่ยพี่ตลอด10 กว่าปีพี่ไม่เคยทำละครจากนวนิยายเลย
อ๋อเหรอ
ไม่เคยเลย
แล้วพล็อตเรื่องมาจากไหน
ไปแย่งเขาไม่ทันพล็อตเองบ้างให้คนช่วยพล็อตบ้าง
อ๋อเหรอ
เป็นทีมมาพล็อตบ้างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็ทำของมันมาเรื่อยๆ อย่างล่าสุดมนตราฟ้าฟื้นอย่างเงี้ย มันได้เกิดจาก ตัวเองเป็นหลัก แล้วก็มีคนเขียนบทคน เพื่อนมาช่วยคิดการพัฒนามาเป็นละครณปัจจุบันเนี้ยครับ
การก้าวมาเป็นผู้จัดละครของพี่เป็ดเอง เรารู้สึกว่าเราถึงจุดที่ สูงสุดหรือยังครับ
ยังไม่ถึงจุดสูงสุดครับพี่รู้สึกว่ายังอยากทำงานอะไรอีกเยอะแยะเลย มีละครอีกหลายแนวที่ อยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำ อยากทำเป็นซีรีส์อยากทำลงสตรีมมิ่งอยากไปหมดอยากเยอะแยะไปหมดค่ะ
แต่ว่าหลายๆคนอย่างนางโชว์พี่โด่งก็มีชื่อเสียงคนก็ไม่รู้ว่าเป็นพี่เป็ดจัดนะ
ไม่รู้หรอกตอนนั้นเรามันก็
อ่า
no name นะเราไม่ได้มาจากการเป็นนักแสดงหรือการที่มีคนรู้จักมาก่อนแล้วมาทำงานแต่ตอนนั้นโชคดีที่ทางพี่ติ๋มทีวีพูให้โอกาส
นะฮะ ครับ อ๋อ
อันนั้นเป็นจุดแรกเลยแต่ไม่ได้ออกทางช่องทีวีพูมาออกทางพีพีทีวี
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วแนวไหนที่พี่เป็ดอยากทำอยู่และยังไม่ได้ทำ
แนวไหนที่อยากทำแล้วยังไม่ได้ทำ
ครับ
ก็ทำมาเยอะแนวมีผียังไม่ได้ทำซึ่ง
<laughs>
ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่าก็เดี๋ยวดูกันทุกอย่างมันจะมาตามจังหวะและโอกาสนะ
ครับ เออ ครับ
บางทีเรา อย่างมนตราฟ้าฟื้นปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่มาลงล็อกเลยทีเดียวมันก็จะมา คนนู้นอยากได้ก็คุยคนนี้อยากได้ก็คุยก็แล้วแต่ที่ สุดท้ายมันก็มาอยู่ตรงเนี้ยพี่ว่ามันไม่มีสูตรตายตัวหรอก
ครับ
บางทีละครมันก็เลือกที่เลือกคนเลือกอะไรทุกอย่าง
บางครั้งจังหวะเวลา
ใช่ใช่ใช่
นะครับแทบจะโด่งดังนะครับ
คาดว่าจะโด่งดังไหมเหรอ
<laughs>
คาดว่าจะใครก็อยากทำละครแล้วดังทุกคนนะก็การเป็นผู้จัดละคร
ครับ
ก็ทำเต็มที่แหละค่ะทำเต็มที่ ถ้าดังก็ถือว่า เราก็โชคดีแต่เราก็เจอคู่แข่งที่
ครับ
ก็ค่อนข้างจะต้องคิดหนักกันเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรเราก็ทำเต็มที่ของเราสุดท้ายคนดูก็จะตัดสินเองว่า ชอบหรือไม่ชอบ
อืม อ่ะย้อนกลับไปประวัติที่นิดนึง
ประวัติพี่นิดหนึ่ง
อ่าพี่เป็ดเป็นคนที่ไหนครับ
ที่เป็นคนจังหวัดเพชรบุรี
ครับ
เรียนตั้งแต่อนุบาลจนถึงม.6 ที่โรงเรียนอดุลประดิษฐ์จังหวัดเพชรบุรี
อ๋อ ตอนที่เรียนอยู่เนี่ยมีความใฝ่ฝันอยากเป็นอะไร
ไม่มีความฝันอะไร เป็นเด็กที่ไม่ค่อยมีความฝันอ๋อเด็กๆเนี่ยอยากทำงานธนาคาร
โตขึ้น อ๋อ
อยากเป็นผู้จัดการแบงค์เพราะ
<laughs>
เราเข้าแบงค์ได้เลยโอ้เป็นผู้จัดการ เมื่อก่อนมันดีมันดูแบบภูมิฐานวันหนึ่งได้เข้าไปทำจริงๆนะ
เท่ อ่า
ได้เข้าไปทำเรียนจบ
อ๋อ
ก็ได้เข้าไปทำก็ทำอยู่สักปีเศษๆแล้วก็รู้สึกว่าไม่ใช่ ก็ตอนนั้นก็เลยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ
แต่พี่เรียนกรุงเทพก่อน
อยู่หลายปี เรียนกรุงเทพก่อน
กรุงเทพนี่เลือกเรียนอะไรครับ
นิเทศศาสตร์นี่แหละ
อ๋อ
ตอนนั้นมันไม่มีอันอื่นเรื่องมากนักมันจะมีนิเทศศาสตร์อยู่แค่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกับมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
ครับ
สองที่เราก็ไม่ได้หัวดีถึงขนาดจะไปเอ็นติดอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่นี่เปิดเราเอาเข้ามาแล้วก็โชคดีที่มาที่นี่หาได้เจอเพื่อนหลายๆคนที่ดีๆและคบกันมาถึงปัจจุบัน
ตอนที่เรียนอ่ะเรา มุ่งมั่นตั้งใจจะทำอะไร ด้านไหน
ไม่เลยเรียนให้จบ
อ้าว
เรียนให้จบ
<laughs>
เอกที่เลือกคือประชาสัมพันธ์ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับอะไรเลย
เออ
ตอนนั้นนะคิดแต่ว่า อะไรมันง่ายสุดว่าอะไรที่กูจะจบ เพราะเรียนไปเที่ยวไปการท่องเที่ยวเหมือนกัน
เออ
<laughs> เรียนไปเที่ยวไปมันก็
<laughs> ครับ
แต่สุดท้ายเราก็เอาจนจบภายในระยะเวลาที่เขากำหนดไว้
อืม
คือ4 ปี เมื่อก่อนม.กรุงเทพไม่สามารถที่คุณจะเรียนแล้วจบก่อน4 ปีได้
อืม
เขาจะวางล็อกไว้คุณลงแต่ถ้าเกิดกว่า4 ปีมีก่อน4 ปีไม่มีแต่ปัจจุบันเนี้ยระบบการศึกษาอาจจะเปลี่ยนอันนี้พี่ไม่รู้นะ
แล้วไปเรียนต่างประเทศ
แล้วก็เรียนต่อต่างประเทศ
ตอนนั้นจบมกรุงเทพแล้ว
จบม.กรุงเทพจำได้เลยว่าวันที่สอบเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นคือบินไปเรียนต่อที่อเมริกา อยู่ประมาณสัก2 เดือนแล้วก็เรียนไม่ได้ไม่ชอบอเมริกา
อ๋อ
ไม่ชอบวิถีชีวิตไม่ชอบคน
ครับ
ไม่ชอบความเป็นอเมริกันสักเท่าไหร่ แต่นั้นเราจะเด็กแหละเรายังไม่รู้เราคงต้องเรียนรู้อะไรอีกหลายอย่างนะอ่ะก็กลับมาก่อนตอนนี้ก็กลับมาก่อน แล้วก็มาทำงานก็แก๊กก็แก๊กก็มาทำแบงค์ทำนู่นทำนี่ทำนั้นอีกสัก 3-4 ปีคราวนี้ไปเรียนยาว ที่ออสเตรเลียที่ซิดนีย์ประเทศออสเตรเลีย
ตอนนี้ไปเรียนสาขาไหน
ตอนนั้นน่ะไปเรียนแรกเลยคือเรียนภาษาก่อน
อืม
เรียนภาษาเพราะว่า บางทีเราคิดว่าภาษาเราพูดได้เพราะเรียนจบโรงเรียนคริสเตียน
ครับ
ก็ได้ประมาณหนึ่งแต่ปรากฏว่าไปงงเป็นไก่ตาแตกไม่รู้เขาพูดอะไรสำเนียงก็ไม่ได้สำเนียงออสซี่อ่ะ
อ่า
แล้ว พูดอะไรวะพูดอะไรวะแต่ก็ไม่เกินความพยายามของคนหรอกก็เรียนภาษาปรับพื้นฐานอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็ เรียนเข้าคอร์สเป็น Direct Entry Course ของ University of Western Sydney
อืม
แต่เรียนไม่ได้จบลงไปแล้วแต่ก็เท่านั้นหันมาทำงาน
ครับ
แล้วก็ทำงานเนี้ยคือไม่ได้ทำงานอะไรดีทำงานเสิร์ฟทำงานโรงงานขนมปังทำ เป็นคนแพ็คของอ่ะ
อืม
แต่ตอนนั้นเรายังเด็กเราไม่รู้หรอกรู้แต่ว่าทำแล้วมันได้เงิน ไม่มีจุดหมายใดๆทำเอาเงินเฉยๆแล้วพอได้
<chuckles> ก็ถือประสบการณ์นะครับน่ะอา
ใช่พอได้เงินเราก็ไม่อยากไปเรียนไง
ครับ
พอได้เงินเหนื่อยออกไปเรียนก็มีแต่เสียตังค์ก็ไปลงคอร์สที่มันแบบให้มันได้วีซ่าแต่ก็ไปเรียนด้วยนะไม่ใช่ว่าลงเฉยๆ
อา ครับ
ก็ไปเรียนตามกฎหมายเขาทุกอย่าง เรียนอาทิตย์ละกี่วันทำงานได้ อาทิตย์ละกี่ชั่วโมงที่นู่นเขาจะมีเป็นบล็อกบล็อกบล็อกต้องจ่ายภาษีต้องอะไรต่างๆอันนี้สมัยรุ่นพี่ปัจจุบันเปลี่ยนไปถึงไหนแล้วไม่รู้
ครับ อืม พอเรียนจบแล้วกลับมา
เรียนจบแล้วกลับมา
ครับทำอะไรต่อครับ
อ๋อไม่ เรียนจบไม่กลับ เรียนจบไม่กลับเรียนจบก็ยังคงทำงานอยู่ก็ทำงานแบบ ร้านอาหารหุ้นกับเพื่อนเปิดร้านเทคเอาเว
เออ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ใช้ชีวิตก็ทำเงินไปใช้ไปอะไรต่างๆไม่ได้มีอะไรเพราะแม่ก็ยังแข็งแรงตอนนั้นแม่ยังไม่ได้แบบอายุเยอะขนาดปัจจุบัน ก็ยังแบบใช้ชีวิตอยู่สนุกสนุกหาเลี้ยงตัวเองบ้างขอที่บ้านบ้างอะไรบ้างไม่ใช่ว่า อุ้ยนั่นเสร็จปุ๊บเราก็ใช้เงินเก่ง ก็จะเป็นชีวิตก็จะเนี่ยอย่างเงี้ยกลับไม่ได้คิดอะไรจนแบบ30กว่า แล้วก็เลยมาคิดว่าอุ้ย เราปล่อยเวลาอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วมันใกล้จะ40แล้ว เราก็เกิดแบบ วันหนึ่งแค่นอนอยู่ที่ อพาร์ตเมนต์ที่เช่าอยู่ที่นู่นนะหุ้นกับเพื่อน 3-4 คน ก็นอนตอนเย็นตื่นมา เข้าห้องน้ำปกติรู้ตัวอีกทีประมาณสักเที่ยงคืนมั้ง ตัวเองอ่ะล้มหัวเนี่ยฟาดกับ น่าจะเป็น อ่างล้างหน้า แล้วตัวเองก็นอนกอดโถส้วมอยู่ มันเหมือนความดันมันตก <laughs> หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้ตอนนั้นอะไรเงี้ย พอ ตื่นมาได้สติก็ อุ๊ย กลับบ้านขายทุกอย่างที่นู่น
เออ
ขายรถขายหมด กลับเมืองไทย ก็เป็นที่มาของทั้งหมดแล้วก็มาเริ่มสตาร์ทแต่สตาร์ทไม่ได้สตาร์ทเป็นผู้จัดละครสตาร์ทเป็นผู้จัดการนักแสดง
พอกลับมา
เริ่มจากการผู้จัดการนักแสดงจริงแล้วคนที่ให้คำแนะนำอ่ะคือพี่ไก่วรายุทธ
ครับ อ๋อพี่ไก่ว่ายังไงครับ
พี่ไก่บอกเอ้ามึงก็ดูซิว่าจะทำอะไรใครได้บ้างลองดูเป็นผู้จัดการนักแสดงดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เริ่มทำเป็นผู้จัดการนักแสดง
อ๋อ
ทุกวันนี้ก็นักแสดงก็ยังอยู่ด้วยกัน ก็ยังเป็นนักแสดงของช่อง 7อยู่ในปัจจุบัน
ครับ มัน ยากง่ายไงครับกับการเป็นผู้จัดการดารานักแสดง มีปัญหาอะไรไหมครับ
ปัญหาคือ คนได้เจอนักแสดงที่ดีได้เด็กที่ดีก็ดีไป
อ๋อ
ได้เด็กที่มันชอบเปลี่ยนผู้จัดการเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับ คนอื่นตลอดเวลา
อ๋อ
เช่นไปอยู่ในกองละครหนึ่ง
ครับ
เข้าไปก็จะไปถามกันละ เอ้ยมึงได้ตอนเท่าไหร่มึงผู้จัดการมึงหักเท่าไหร่ จริงแล้วเขาต้องเรียนรู้อย่างหนึ่งว่าต้นทุนเข้ามาไม่เหมือนกัน
ต่างกัน
ใช่บางคนเข้ามาก็เมื่อพร้อมบางคนเข้ามาก็ทำไมเขาได้โดนหักน้อยออกเพราะเขาพร้อมไงเขามีชื่อเสียงไงแต่คุณเนี่ยฝ่าเราจะทำออกมาได้
ครับ
เรียนการแสดงทำนู่นทำนี่ทำนั่นกว่าจะปรับลุคมาแล้วให้ช่องก็พอใจได้ทุกอย่างต้องใช้เงินใช้เวลาทั้งนั้น ประมาณนี้ครับ
โหถือว่าการเป็นผู้จัดการของผู้จัดการนักแสดงเนี่ยมันก็ต้องทำทุกอย่าง เพื่อที่ให้นักแสดงออกมาเป็นภาพลักษณ์ที่ดี
ใช่ใช่ให้เป็นที่พึงพอใจกับผู้ใหญ่
ใช่ไหม ครับ
หรือช่องสถานีที่เขาอยากจะหยิบเด็กเราไปใช้
ครับ
ต่อไปเขาจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังนี่เป็น step แต่จริงแล้ว way หนึ่งก็ ไม่ได้มีความคิดว่าจะเป็นผู้จัดละครอย่างที่ทำทุกวันนี้แค่รู้สึกว่ามีเด็กสัก 5-6 คนแล้วถ้าเกิดเขามีอนาคตที่ดีเราก็คงจะดีไปด้วยกัน แต่ชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายแบบนั้นไง เราก็จะเจอหลากหลายเจอคนที่มาอยากจะได้เด็กเราทำทุกวิถีทางที่จะเอาเด็กเราไปจากเรา ตัวเด็กดีไม่ดีมันก็จะผัดเวียนวนกันเข้ามา
คือเหมือนแย่งตัวกันอย่างนี้นะฮะ
อะไรอย่างเงี้ยพยายามทำวิถีทางแหละ
<laughs>
เนี่ยพี่ไปอยู่กับพี่อย่างนี้ไหมพี่ให้มากพี่เก็บน้อยฝ่านะ
ครับ
พี่สามารถหางานให้ได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ที่ความพอของเด็กหรืออยู่ที่วาสนาที่เราจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
อืม
อันนี้พี่ก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
เป็นผู้จัดการดาราเนี่ย กี่ปีครับถึงได้ผันตัวเองมาเป็นผู้จัด
ไม่นาน
อ้อ
ไม่นานไม่นานพี่จำได้ว่าไม่นาน วันหนึ่งครับ เข้าไปทีวีพูไม่รู้เข้าไปทำไม แล้วเป็นช่วงดิจิตอลกำลังจะเริ่มแต่ตอนนั้นยังไม่เริ่มนะก่อนสัก1
อืม
ปีเหมือนกัน
ครับ
ก็ไปเจอพี่ติ๋มแล้วพี่ติ๋มก็ถามว่า ทำละครไหม
ตอนนั้นคิดยังไงพอพี่ติ๋มถาม เกิดขึ้นไหม
ไม่รู้ทำไมเขาถามต้องไปถามพี่ติ๋มว่าทำไมถาม ทุกคนจะถามแม้กระทั่งทำละครเรื่องแรก2 เรื่องแรกดีกว่าว่าทำพร้อมๆกันคือสาวน้อยคาเฟ่กับนางโชว์
ครับ อ่า
ซึ่งเป็นละครของพี่ไก่ที่เคยทำมาก่
ครับ
อนทำเนี่ยซึ่งพี่ไก่ไม่ได้เกี่ยวข้องแต่เราก็จะ ไปขออนุญาตแหละเหมือนว่าพี่หนูอยากทำอย่างนี้หนูขอทำได้ไหมเพราะตอนนั้นแบบพี่ติ๋มอยากได้รีเมค
ครับ
ก็เลยเกิดละคร2 เรื่องนี้ใหม่ขึ้นมามีคัทยาอังกฤษมาเป็นสาวน้อยคาเฟ่ซึ่งพี่ว่าตอนนั้นน่ะมันปลายยุคของคาเฟ่แล้วหรือเปล่า คาเฟ่เริ่มได้รับความนิยมน้อยลงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ได้ดาราน่ารักน่ารักมาหลายๆคนรู้จักกันที่นั่น
ครับ
แล้วก็มาได้พิงกี้เล่นนางโชว์ อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับ
นั่นแหละแล้วชีวิตมันก็ เหมือนจะวูบไปเพราะทำเสร็จได้ทำเสร็จเป็นหนี้ประมาณ3 ล้าน 3 ล้านกว่าบาท
เป็นหนี้จากอะไร
เป็นหนี้จาก ความ เขาเรียกอะไรนะความไม่รอบคอบของเรา
อืม
เข้ามาใหม่สมมติว่า ช่องทางสถานีจ่ายเงินมา
ครับ
เราก็โง่พอที่จะเอาเงินเป็นก้อนเนี่ย ให้กับโปรดิวเซอร์แล้วบอกว่าไปจ่ายค่านี้ค่านี้ค่านี้
เออ
final มาถึงปุ๊บ อ้าว ทำไมค่านี้ก็ยังไม่จ่ายค่านั้นก็ยังไม่จ่าย ตอนนั้นน่ะวันที่รู้ว่าตัวเองเป็นหนี้3 ล้านน่ะมีความรู้สึกว่า ยืนอยู่กลางบ้านแล้วไฟมันดับ
<laughs>
นึกออกไหมมันมืดมนเราไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากครอบครัวเป็นครอบครัวข้าราชการ
เออ ครับ อา
ถามว่าพอมีกินไหมก็ไม่ได้เดือดร้อน
ครับ
ถ้าเกิด เรียกเขาเรียกอะไรชนชั้นกลางมัน ก็ประมาณนั้นแต่แบบเราก็นึกอย่างอุยตายแล้ว เอาหนี้กลับบ้านเหรอไปให้ที่บ้านใช้หนี้ให้เหรอเอ๊ะเราจะทำยังไง
ครับ
เราจะทำยังไงกับปัญหานี้ดี คือมันเกิดปัญหานี้ขึ้นเนี่ยมันจะมีคนโกงไม่โกงถูกไหมมันจะมีคนพูดจริงไม่พูดจริงซึ่งที่ขอไม่พูดถึง มันจบไปละมันจบไป10 กว่าปีแล้ว สุดท้ายเนี่ยคนที่ทำแบบนั้นทุกวันนี้พี่ก็เห็นว่าชีวิตเขาไม่ได้ดี
อืม ก็เป็นกรรมไป
ก็เป็นกรรมไป
อา
ก็เป็นกรรมไปไม่ผูกจิตให้มัน พิษมันเป็นบทเรียนของพี่ไงมันเป็นค่าครูหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่เป็นค่าครูที่แพงหน่อย
<chuckles> อาๆ
ประมาณนี้แล้วก็จังหวะ ชีวิตก็เริ่มดีขึ้นมาเจอพี่โด่งองอาจตอนนั้นเป็นผอ.ช่อง8ช่อง8ก็เพิ่งเริ่มเข้าสู่ดิจิตอลได้สักแป๊บหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาทำลิเกมาสั่งที่ช่อง8ก็เป็นจุดทำให้
อ๋อ
เราฟื้นขึ้นมาได้กำไรไม่ได้มากมายค่ะพอสมควรแต่อย่างน้อยเราก็ได้ continue กับชีวิตต่อไป ก็ทำช่อง8อยู่2เรื่องแล้วก็มาทำช่องนู้นช่องนี้ช่องนั้นจนมาถึงปัจจุบัน
อะไรทำให้ พี่เป็ดถือว่า ทำแล้วไม่สำเร็จ ด้วยทำด้วยอะไร
ทีแรกเนี่ยด้วยความที่เราไม่มีความรู้เลย ว่าการทำงานเนี่ยสิ่งที่ควรทำมันเป็นยังไง
ครับ
หรือทำแล้วมัน ทำยังไงละครถึงประสบสำเร็จไม่รู้เลย
อืม
ทุกอย่างใช้การเรียนรู้หมดเลยนะ ถามว่าทำยังไง ทำไปแล้วมันรักไงพอรักแล้วมันอยากรู้
ด้วยใจรัก
ใช่พอรักแล้วมันก็อยากรู้ทุกวันนี้ยังศึกษาอยู่เลย
ครับ อืม
ทุกวันนี้ยังศึกษาอยู่เลยว่า ส่วนนี้ทำยังไงส่วนนี้เป็นยังไงแล้วมันจะทำยังไงต่อ จากทำละครอะแค่คิดยังไง production ลง production ยังไง คิดธีมทั้งเรื่องนะเรามันไม่ได้ทำละครเหมือนสมัยก่อนเราต้องทำ total look ของนักแสดง ทำ mood and tone ของละครหรือซีรีส์ในแต่ละเรื่องเอาไปขายเขาเอาไปขายสถานีต่างๆไปขายผู้บริหาร เขาซื้อเราก็ได้ทำถูกไหมฮะ เนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยจนเราก็ต้องเรียนรู้แม้กระทั่งการตัดต่อ
อืม
ชอบไม่ชอบยังไงทำไม่ทำยังไงเราก็ต้องเป็นคน บอกกับคนตัดว่าเราชอบอย่างนี้ท่อนนี้ไม่ชอบท่อนนี้ไม่ชอบ
อา
สุดท้ายเราก็เป็นคนไล่ซีนทุกอย่าง เราก็ออกมาเป็นทุกอย่างมีประสบการณ์หมดอ่ะ
อืม จาก มนตราฟ้าฟื้น หลังจากนี้จะมีเรื่องอะไรอีกไหมครับ ที่วางไว้
ตอนนี้พี่หันไปทำสตรีมมิ่ง
อ๋อ
ด้วยควบคู่ไปด้วย
ครับ
ทำเป็นซีรีส์วาย
อ๋อ
กำลังจะเริ่มเร็วๆนี้แหละ แต่คงไปเสร็จเอาปีหน้า อยากเป็นเจ้าของเอง อยากเอาไปขายเอง พอทำมาถึงจุดจุดหนึ่งเรารู้สึกว่า เราไม่อยากให้ใครมาจัดงานเราแล้วอะว่าแบบตัดสินว่า ทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิพี่อยากได้ทำที่มันออกมาจากตัวพี่ 100% ไม่ว่าจะเป็นคิดระบบวิธีการทำงาน แต่คนนี้มันเป็นการเริ่มใหม่มันต้องมีการลงทุนมันมีการหาสปอนเซอร์มีการขาย ค่ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายลิขสิทธิ์มันอยู่กับเรา อย่างนี้เรารับจ้างเขาแม้กระทั่งมนตราฟ้าฟื้นเราก็รับจ้างเขา
มือปืนรับจ้าง
เป็นรับจ้างมาตลอดชีวิต
<laughs> ครับ
เป็นมือรับจ้างมาตลอดชีวิตเพราะฉะนั้น ไม่ต้องไปคิดว่ามันจะเป็นของเรามันจะแค่เป็นผลงานหนึ่งที่เราฝากไว้แล้วเราก็เดินต่อไปแต่คราวนี้ พอเริ่มที่เป็นซีรีส์เนี่ยก็อย่างรู้กระแสโลกนะตอนนี้มันฮิตฮอตไปถึงไหนแล้วเราก็ไม่รู้ว่ากระแสตรงนี้มันจะอยู่แค่ไหนเพราะฉะนั้นทำตอนที่มันยังอยู่ในกระแสดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนรับจ้างยังรับจ้างไหมก็ยังรับจ้างก็เดี๋ยวจะมีการคุยกัน อาจจะช่องเดิมอาจจะเปลี่ยนช่องอะไรยังไงก็เดี๋ยวว่ากัน
คงมีผลงานออกมาให้คุณผู้ชมได้เห็นเรื่อยๆสุดท้ายนี้ครับมีอะไรอยากจะฝากถึง
ก็ต้องเดินทางต่อไปใช่ค่ะใช่
นักแสดงหรือว่าผู้ จัดละครหน้าใหม่ที่เป็นเกร็ดเล็กๆจากพี่เป็ดครับ
สถานการณ์มันเปลี่ยน โลกมันเปลี่ยน ทุกอย่างอยู่ในจอมือถือมันไม่ได้อยู่ในสี่เหลี่ยม ใหญ่ๆ
ครับ
คือจอทีวีเหมือนเมื่อก่อนวิธีการคิดก็ต่างการทำงานก็ต่างสปอนเซอร์ ก็ไม่ได้คิดว่าทีวีคือหลักของที่เขาจะเผยแพร่หรือขายสินค้าของเขาทุกอย่างมันแตกต่างออกไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตามโลกมันให้ทันแหละ เขาเป็นยังไงถ้าเกิดเรามัวแต่ไปยึดแบบเดิม สุดท้ายเราจะเป็นไดโนเสาร์ที่มันไม่มีอยู่แล้ว ประมาณนั้น
และนี่คือต้นแบบของผู้จัดละครคนดังนะครับพี่เป็ด ธีรภาพ สุขกันตะขอบคุณครับพี่เป็ดครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
วันนี้ผมและพี่เป็ดและทีมงานต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับ